ท่องไว้ในใจเสมอนะโยมว่าเรา ไม่ได้เป็นคนพิเศษของใครตลอดไปได้ยาวนานขนาดไหนหรอกโยม ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กลับมาเป็นคนพิเศษของตัวเองดีกว่าตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกลับมา กลับมาเป็นคนพิเศษและไม่พิเศษของใครต้องเสียอกเสียใจตลอดภพตลอดชาติในสังสารวัฏนี้ก็ดีเหมือนกัน ตอนคิดจะทิ้งอะไรก็นึกถึงวันที่ขวนขวายพยายามอยากได้เข้ามา กว่าจะได้มาและพอนึกจะทิ้งนึกเบื่อขึ้นมา ก็ทิ้งแบบไม่ใยดี อย่างนี้ก็ไม่ดีเลยเหมือนกัน ขอให้นึกอยู่เสมอเลยนะโยมว่าเราไม่ได้เป็นคนพิเศษของใครเสมอไปได้ยาวนานขนาดไหนหรอกโยม มองเห็นภาพตุ๊กตา ที่ถูกทิ้งอยู่ที่ท้ายรถเก็บขยะนึกถึงวันที่ได้มาก็คงจะขวนขวายพอสมควร แต่เราก็ไม่รู้ว่าวันที่ถูกทิ้งเหตุการณ์ก่อนที่จะถูกทิ้งใครที่เป็นคนเริ่มก่อน เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ขอให้นึกอยู่เสมอเถิดว่าถ้าวันนี้รู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนพิเศษของใคร เรากลับมาเป็นคนพิเศษของตัวเองก็ดีเหมือนกันตั้งใจภาวนาให้เห็นอยู่เสมอว่า ไม่มีใครเป็นคนพิเศษของใครได้เสมอนี่แหละคือหลักของอนิจจังไม่เที่ยงเลย ตอนแรกๆก็คิดว่าจะเที่ยงแต่สุดท้ายก็ไม่เที่ยงจนได้ ไม่มีใครที่จะพิเศษตลอดไปได้แน่ๆ ตั้งใจไว้เสมอและกลับมาเป็นคนพิเศษของตัวเองดูแลหัวใจตัวเอง อะไรที่มันจะทำให้ใจช้ำ ก็อย่าไปคิดซ้ำๆให้มันช้ำอยู่ไม่รู้จักจบอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดก็เป็นธรรมดาอะไรที่เป็นของเรามันก็เป็นของเราวันยันค่ำ อะไรที่ไม่ใช่ของเรา คว้ามานอนกอดไว้สุดท้ายมันก็ดิ้นหลุดมือไปอยู่ดี สิ่งนี้อยู่ในไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นให้บ่อยๆเข้าไว้ ใจเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะแน่นอนเราไม่ได้เป็นคนพิเศษของใคร ได้ยาวนานแค่ไหนกลับมาเป็นคนพิเศษของตัวเองดีกว่า จะได้รีบเร่งภาวนาและไม่ต้องเกิดกลับมามาเป็นคนพิเศษของใครให้ช้ำใจอีกในอนาคต ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ